โอเคค่ะทุกคนคะ กี้นะพยายามจะอยู่ให้ให้เย็นที่สุดเท่าที่จะเย็นได้ที่บริเวณวัดแห่งนี้นะคะ แต่คิดว่าคงเย็นไปกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเย็นมากออกไปลำบากนะคะ ถ้าไม่ได้เอารถส่วนตัวมาที่นี่นะคะ ทุกคนมันจะต้องเดินออกไปขึ้นรถมอไซค์ตรงนู่น วัดหน้าพระเมรุ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ต้องเดินออกไปพอสมควรอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเอาแต่หอมปากหอมคอแล้วกันทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงตรง ไม่ถึงสี่โมง สามโมงกว่าจะสี่โมงละนะคะ จริงๆถ้าวันไหนถ้าเอ่อเข้ามานอนในตัวเมือง ที่จะหาเวลามาวัดนี้ช่วงกลางคืนอย่างที่ทุกคนต้องการนะคะ ประมาณนี้ <laughs> แต่ว่าบอกก่อนว่าไม่ได้มาเพื่อการใด แต่อยากจะมาเห็นบรรยากาศช่วงเวลาแบบมืดๆเหมือนกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไง อ่ะทุกคนคะ เมื่อสักครู่นี้เราขึ้นไปเดินกันบนวิหารนะคะ ในส่วนของวัดโคกพญากันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาเดินดูด้านล่างบ้างนะคะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ที่แรกนะคะ ว่าวัดเนี้ยเราได้ยินชื่อนะคะ ในพระราชพงศาวดารนะคะว่ามีวัดที่ชื่อว่าโคกพญาตั้งอยู่ที่บริเวณทางด้านทิศเหนือของพระบรมมหาราชวังหลวงของกรุงศรีอยุธยา แล้วก็อยู่มาทางด้านฝั่ง ทิศตะวันตกของวัดหน้าพระเมรุ จริงๆแล้วก่อนที่จะมาถึงวัดนี้ ถ้าเราข้ามมาจากพระพระบรมมหาราชวัง เราจะผ่านวัดหัสดาวาสก่อน ทุกคนนึกภาพออกไหม คือจากวังหลวงข้ามสะพานมา เข้ามาถึงเนี่ยถ้าคุณเลี้ยวออกไปทางเบี่ยงไปทางตะวันเอ่อตะวันออก มันจะเป็นเส้นที่จะไปในส่วนของแถวๆคลองสะบัว เราก็จะไปผ่านวัดเจ้าย่านะคะ วัดแรงอ่าวัด วัดเอ่อ วัดวัดลายสอใช่ไหมที่พูดถูกไหมเนี่ย ไปมาครั้งเดียวเองนะคะ แต่ก็สวยมากค่ะ วัดนั้นมันเหลือแต่ เหลือแต่คล้ายๆเหมือนกำแพงของ สิ่งปลูกสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งยังถ่ายรูปมาเลย เหมือนตูมไรเดอร์เลยอะ คือประมาณเหมือนกับว่ามีในส่วนของต้นไม้ใหญ่ๆ ปกคลุมในส่วนของโบราณสถานของเขา ชื่อว่าวัดลายสอใช่ที่จำได้ละ แล้วก็เข้าไปข้างในก็จะไปในส่วนของเอ่อวัดครุฑนะคะ วัด เอ่อ มันสามารถไปทะลุแถวๆวัดจงกรมได้ด้วยนะคะ วัดพระงาม แล้วก็ไป ออกไป ไปลุมพีน่าจะได้นะ เพราะว่าจำได้ว่ารอบก่อนที่กี้ไปวัดโคกพญาที่อยู่ทางด้านนอกเกาะไปทางเอ่อเส้นลุมพีน่ะกี้ก็ไปทางเส้นคลองสระบัวนี่แหละ ไม่รู้พี่เขาพาไปยังไงเหมือนกันวันนั้นนะจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าโคกพญาวันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นโคกพญาที่หลายคนบอกว่าทำไมไม่มาทำไมไม่มา <laughs> ที่คุณที่ที่หลายคนเข้ามาถามว่าทำไมไม่มาเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณยังไม่ได้ไปดูคลิปที่กี้เคยมาไว้ตั้งแต่ เจ็ดแปด เดือนก่อนอะนะคะ มานานมากแล้วนะคะ สมัยนั้น แล้วก็รอบก่อนก็เคยเข้ามาอย่างที่บอกเมื่อประมาณปลายปี แล้วน้ำมันท่วมนะคะ ก็ภาพที่เราจะถ่ายออกไปมันก็คงไม่มีความสวยงาม เพราะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ เข้ามาก็โอเคแหละ เขาก็มาตัดยุ่งตัดหญ้าไม่ได้ดูรกรุงรังอะไรมากมายนะคะ แล้วก็โบราณสถานที่อยู่ในบริเวณของวัดโคกพญาตอนนี้เนี่ยที่กี้เห็นชัดๆเลยก็มีเจดีย์ลายทางด้านหน้า อยู่ทางด้านนู้นนะคะ แล้วก็มีในส่วนของวิหารหลังนี้เห็นไหมคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือจะมีพาไหลยื่นออกมาด้านข้าง ฝั่งนู้นก็มีนะคะ แล้วตรงนี้มันจะเป็นทางเชื่อม เห็นไหมคะ อันนี้มันเป็นทางเชื่อม มันสามารถเชื่อมติดกันกับในส่วนของเจดีย์ประธานของที่วัดโคกพญาแห่งนี้นะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าวัดในอยุธยาเนี่ยนะคะ ทุกคน เขาจะเป็นอะไรที่ เอ่อ เดี๋ยวนะ จะพูดแบบนั้นก็ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าในตอนยุคแรกๆที่ที่มีการมาสร้างวัดอ่ะ คือเขาก็จะสร้างแบบว่าสมมติว่าเจดีย์ก็เจดีย์ วิหารก็วิหารใช่ไหม อุโบสถก็อุโบสถ แต่มาช่วงอยุธยากลางๆเนี่ย เขาจะเริ่มสร้างพวกเนี้ยเอาไว้บนฐาน เอ่อไพที ฐานไพทีคืออะไร คือทำพื้นให้มันสูงขึ้นมา แล้วก็สร้างเจดีย์นะคะ แล้วก็สร้างวิหารอยู่บนฐานของไพที นึกภาพออกไหมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัดเนี้ย คือตอนแรกที่ที่บอกว่ามันเป็นวัดของอยุธยาตอนต้นเนี่ย มีคนมาถามเหมือนกันว่าใช่เหรอ ใช่สิคะ <laughs> เพราะว่ามันมีชื่อตั้งแต่อยุธยาตอนต้น แต่เพียงแค่ว่าเอ่อข้อมูลคือมีการบูรณะ แล้วก็ก่อพอกทับในส่วนของเจดีย์องค์เนี้ยนะคะ หลายรอบแล้วนะคะ แต่ก็แปลกใจเหมือนกันนะคะ พอกด้านล่างด้านบนไม่พอกนะคะ ข้างบนมันก็เลยดูสอบแปลกๆนะคะ อย่างที่บอก ในส่วนของตัววิหารเองก็มีการสร้างทับอยู่บนรากฐานเดิมเนี่ยถึงสามรอบเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้เนี่ยค่ะ ก็นี่คือทางด้านหลังนะคะ ประมาณนี้ นี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่มันเป็นพาไลที่กี้บอกทุกคนนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราคงไม่พูดประวัติมากนะคะ แต่ที่พยายามจะให้ดูในรายละเอียดของตัววัดนะคะ ว่าตอนนี้มันไม่เหลืออะไรมากแล้วค่ะ มันเหลืออยู่แค่นี้แหละ เห็นไหมคะ อันนี้คือฐาน ฐานซุกชีที่ประดิษฐานพุทธรูป เมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยค่ะ เพิ่งจะมีคนเข้ามากราบไหว้ที่นี่นะคะ คือวัดในอยุธยาทุกวัดนะคะ ทุกคน ถ้าไปที่ไหนแล้วไม่เจอเครื่องสักการะเนี่ยแสดงว่าแปลก <laughs> อันนี้มันเป็นความเชื่อของคนไทยอะนะคะ เป็นความศรัทธาของคนไทยของชาวพุทธของหลายๆคนที่เขามีค่อนข้างความแบบนับถือเชื่อถือในสถานที่ที่เขานับถือกัน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอะนะคะ ทุกคน แต่เพียงแค่ว่าบางจุดอย่างเงี้ย ถ้าเขาห้ามวางเราก็อย่าไปวางเท่านั้นเอง อันนี้เป็นในส่วนของฐานพาตัวพาไลที่พี่บอกเห็นปะฝั่งเนี้ยมันจะเหมือนกับฝั่งกันนู้นเลย เหมือนกัน เห็นไหมคะ เนี่ย แล้วตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นเสา ที่มันจะเป็นลักษณะเหมือนตัวค้ำยันขึ้นไปที่สมัยก่อนอะพอหลังคาเนี่ยมันอยู่ในส่วนของตัวผนังอันใหญ่นี่ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะมีเป็นคล้ายๆเหมือนชายคาลงมาเป็นลักษณะ slope อย่างเงี้ย ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวค้ำยันในส่วนของหลังคาตรงนี้ขึ้นไปชายคาอะไรเงี้ยตรงนี้มันก็จะสามารถเดินได้ ซึ่งลักษณะของการทำเนี่ยไอ้รูปแบบที่มันเป็นพาไลแบบเนี้ย เราจะเจอกันในช่วงอยุธยาตอน กลางๆอย่างเช่นที่ เอ่อ โบราณเอ่อวัดวัดอะไรนะ วัดเจ้าปราบ เออจำได้ไหมที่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 พาทุกคนไปดูอะนะคะประมาณนี้ อันนี้เป็นทางขึ้นทางด้านฝั่งทางด้านทิศใต้ของวิหาร นะคะเพราะเมื่อกี้ตอนมากี้ขึ้นไปด้านบนเลยนะคะเลยไม่ได้นี่มากมันจะมีทางขึ้นอยู่สองทางเห็นปะ เออถ้าทุกคนสังเกตดูมันจะมีทางขึ้นทางด้านนู้นแล้วก็มีทางขึ้นทางด้านนี้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตัววิหารหลังเนี้ยนะคะมันเป็นวิหารที่มีการสร้าง ทับ ประมาณสามรอบแล้ว นี่ เห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวกเจดีย์ลายที่กี้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ทุกคนคะกี้แอบเห็นอะไรบางอย่าง กี้มีความรู้สึกว่าไอ้เจดีย์อันเนี้ยมันเป็นคล้ายๆเหมือนปลายเจดีย์ของ ทรงแบบ ทรงอะไรนะ ทรงมะเฟืองวะ เนี่ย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 ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าเป็นเจดีย์ทรงมะเฟือง แต่ว่าเป็นมะเฟืองที่ค่อนข้างจะสอบมากอะไรประมาณอย่างนี้นะคะอย่างเงี้ย เออ <laughs> มันอย่างเงี้ยเจดีย์ทรงมะเฟืองเราเจอที่ไหนอะ วัดราชประดิษฐ์ อ่าวัดราชประดิษฐ์เห็นไหมคะอันนี้มันเหลือจะรากฐานแล้วค่ะทุกคนไม่เหลืออะไรมากแล้วนะคะแล้วก็ บริเวณทางด้านทางเข้าของวัดเนี่ยนะคะทุกคนมันก็จะมีสองจุด ก็คือทางด้านนู้นเห็นไหมคะนู่นด้านนู้น ด้านนู้นเลยนะคะที่จะไม่เดินไปแล้วนะคะด้านนู้นแล้วก็ทางด้านตรงนี้ เห็นไหมไอ้ทางด้านหน้าเนี่ยเข้าไม่ได้นะคะ คล้ายๆคือวัดเนี้ยเหมือนมีทางเข้าออกแค่ตรงนี้ กับตรงนั้นแค่สองประตูเท่านั้นเอง คือกี้จะบอกอย่างนี้ว่าเดี๋ยวก่อนนะเอาให้ชัวร์ก่อนว่ามันเข้าไม่ได้จริงๆหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้ามันเป็นวัดที่เอานักโทษมาประหารที่นี่จริงๆอ่ะคือเอาพระบรมวงศานุวงศ์มาสังหารอ่ะ มันก็คงไม่ต้องมีประตูเยอะหรอกเดี๋ยวกันหนีไงเออน่าจะใช่แหละทุกคน มีทางเข้าแค่สองทางจริงๆคือทางด้านทิศเหนือ เออเนี่ยอันนี้กี้เพิ่งสังเกตเป็นจริงเป็นจังนะมาก็ไม่ค่อยได้สังเกตมากนะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นมาอีกทีค่ะทุกคน อย่างที่บอกนะคะกี้จะไม่พูดในเรื่องของเอ่อประวัติของเจ้านายที่ถูกมาสังหารที่นี่แล้วนะคะเดี๋ยวจะลงให้ในท้ายคลิปว่ามีใครบ้างเพราะพูดไปก็จะจำไม่ได้หมดอ่ะเพราะว่า ก่อนมาไม่ได้อ่านหนังสือมาอีกสักรอบหนึ่งนะคะถ้าอ่านอีกสักรอบหนึ่งก็จะจำได้หมดเลยนะคะเพราะว่ามีอยู่ประมาณไม่มากหรอก ไม่กี่พระองค์หรอกตอนแรกกี้บอกยี่สิบกว่าพระองค์ใช่ป่ะนับไปนับมาจริงๆไม่ถึง จริงๆแล้วอยากไล่นะแต่กลัวไม่ถูกอ่ะ พระเจ้าทองลันพระรัฐาธิราชพระยอดฟ้า สมเด็จพระศรีสวภาค พระชัยเชพระชัยราชาพระชัยเชษฐา พระศรีสุธรรมราชา เอ่อ เจ้าพระขวัญ พระองค์เจ้าชื่น พระองค์เจ้าเกิด หรือพระเจ้าองค์เจ้าเถิดเนี่ยนะคะ แล้วก็เจ้าฟ้าอภัย เจ้าฟ้าปรเมศ เจ้าสามกรม เจ้าสามกรมก็มีสามคน กรมหมื่น จิตสุนทรสุนทรเทพ แล้วก็เสพภักดี ใช่ไหม รู้สึกว่าจะขาดไปประมาณคนสองคนอะ ไม่ถึงยี่สิบนี่นาไม่ถึงยี่สิบเนาะ เมื่อตอนตอนคลิปแรกกี้บอกเท่าไหร่นะยี่สิบกว่า ไม่ถึงไม่ถึง ประมาณเกือบเกือบยี่สิบอะค่ะทุกคน เนี่ยถูกมาสำเร็จโทษที่นี่แหละนะคะ เดี๋ยวไล่เดี๋ยวเอารายละเอียดลงให้อีกทีหนึ่งจะได้ไม่พลาดนะคะ จะไล่จะลงให้ทั้งหมดเลยว่าเป็นใครบ้าง แล้วก็มีความสัมพันธ์อยู่กับใครบ้างนะคะ ที่ถูกนำมาสำเร็จโทษที่นี่ ย้ำกันอีกทีค่ะทุกคนวัดโคกพญานะคะ คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรมากหรอก ให้ดูบรรยากาศแล้วก็ดูสั้นๆ เออทุกคนคะเมื่อกี้นี้ตอนที่กี้ยืนอยู่อะมีคนเข้ามาที่วัด แล้วสนใจในเรื่องของโบราณสถานกี้อยากจะบอกว่าเวลาที่มีคนสนใจเรื่องพวกนี้กี้ดีใจมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า คือเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องน่าเบื่อที่เคยพูดไปหลายรอบแล้ว คือของเก่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มัน มันอาจจะมีความรู้สึกน่าเบื่อสำหรับบางคนนะ และที่สำคัญตอนที่กี้แบบวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่เนี่ยกี้เข้าใจความรู้สึกดีนะ ไอการที่เราเป็นวัยรุ่นหรือเราแบบอายุยังไม่มากเรามาสนใจเรื่องเก่าๆว่าเราจะหาเพื่อนคุยยากมากเลย ใช่ไหมแล้วสมัยก่อนกี้ก็จะเป็นตัวประหลาดอะคือแบบว่าจะต้องแบบ จะอ่านหนังสือเรื่องที่ตัวเองชอบก็ต้องอ่านอยู่ที่บ้าน ไปโรงเรียนก็ไม่ได้เพราะว่าไปโรงเรียนก็ต้องคุยกับเพื่อนในเรื่องที่พวกมันคุยกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกใช่ไหมความรู้สึกเป็นอย่างนั้นว่ามันเหมือนจะแบบว่าเออแบบแล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่าเราแปลกประหลาดปะวะที่เราเราชอบเรื่องนี้อะไรประมาณอย่างนี้แต่ว่าพอมาถึงวันนี้เราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นต้นทุนที่ดีอ่ะเพราะว่าถ้าเราไม่เริ่มมาตั้งแต่ตอนที่เราเด็กๆเนี่ยบางทีพอโตขึ้นอ่ะมันก็จะมาเคาะสนิมยากหน่อยเหมือนกันนะคะก็อย่างนี้ค่ะทุกคน เมื่อกี้พี่เขาถามว่าตรงนั้นอ่ะ เออมันคืออะไรที่รากฐานเนี่ยจริงๆอ่ะมันยังไม่มีป้ายมาบอกด้วยซ้ำนะคะว่าตรงนั้นมันเป็นอะไรแต่ว่าคือกี้น่ะสันนิษฐานและกี้ก็บอกเออพี่เขาไปว่ามันน่าจะเป็นแบบรูปแบบของพระพราหรือว่าเป็นตำหนักชั่วคราวแบบเล็กๆอ่ะที่เหมือนเป็นที่ประทับอ่ะทุกคนนึกภาพออกไหม คือเวลาที่มีการสังหารเจ้านายแบบในบริเวณวัดโคกพญาแห่งเนี้ยเขาคงไม่ได้มาสังหารอยู่บนตัวของวิหารอันนี้หรอกนะคะเพราะแล้วพระอัฐิก็คงจะไม่ได้เอาไปเก็บไว้ในเจดีย์อันนั้นด้วยมันไม่ใช่หรอกนี่มันเป็นแพทเทิร์นคือมันเป็นวัดของมันอยู่เก่าก่อนอยู่แล้วนะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเวลามีการนำคนมาสังหารนะมันก็คงไม่ได้มาแค่นักโทษกับทหารสองคนเป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องมีพิธีให้สมพระเกียรติตามสมควรแก่เหตุผลนะคะดังนั้นเนี่ยจุดนั้นน่ะอาจจะเป็นที่ประทับของคนที่มาคุมการประหารก็ได้ อาจจะ ตรงนี้เป็นการบ้านเพราะอย่างที่บอกนะคะว่าวัดที่แถวแถวโซนรอบนอกออกมาเนี่ยบางวัดเนี่ยมันก็ยากต่อการที่จะหาข้อมูลขึ้นมาดูว่ามันเป็นอะไรอะนะคะเพราะนั้นถ้าพูดไปเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นข้อสันนิษฐานแต่ยังไม่มั่นใจจนกว่าจะได้ข้อมูลที่ชัดมาแล้วจะมาบอกอีกที แต่ว่าจุดเนี้ย เขาน่าจะยึดนะคะตามข้อมูลต่างๆในพระราชพงศาวดารมีบอกอยู่แล้วว่าวัดโคกพระยาเป็นที่สังหารเจ้านายถูกแล้วนะคะแต่ว่าเขาน่าจะยึดตัวที่มันเป็นแผนที่หรือภาพ ที่วันวลิตเขาเขียนไว้นะคะแล้วมันจะแบบมาร์กจุดเลยว่าเป็นตรงเนี้ย นะคะอยู่บริเวณแถวๆฝั่งทางด้านทิศเหนือของพระบรมมหาราชวังของเรานั่นเองนะคะ อ่ะโอเคค่ะไปค่ะไม่มีอะไรมากเลย นะคะอย่างที่บอกว่า ถ้าจะคาดหวังว่าแบบที่พามาวัดสไตล์อย่างนี้แล้วจะต้องมาทำเรื่องอะไรที่มันขนหัวลุกก็คงจะไม่น่าจะใช่นะคะเพราะอย่างที่บอกว่าจริงๆอ่ะกี้เป็นคนที่รักในของเก่ารักในโบราณสถาน ความเชื่อใครก็ความเชื่อมันค่ะทุกคนใครเชื่อสิ่งใดก็เชื่อสิ่งนั้นแต่ขอให้ทุกคนรักในโบราณสถานก็พอนะคะรักในสิ่งที่เรามีอยู่นะคะก่อนที่มันจะไม่เหลือให้เราได้รักอ่ะนะคะของพวกนี้มันก็เสื่อมไปตามกาลเวลาแหละนะคะกี้มาอยุธยาทุกปี นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะนะคะว่า บางอันมันก็บูรณะบางอันมันก็เสื่อมสลายไปตามกาลเวลาก็ได้แต่หวังว่า ทุกภาพที่ถ่ายออกไปหรือว่าทุกจุดที่มีการถ่ายออกไปให้ทุกคนได้ดูได้เห็นเนี่ยนะคะก็คงจะเป็นความทรงจำที่ดีต่อคนที่รักในโบราณสถานและก็รักในศิลปะวัฒนธรรมของประเทศชาติเรา นะคะอ่ะ โอเคค่ะทุกคน เป็นไงบ้างเป็นการมาวัดโคกพญาที่ <laughs> ไม่มีความน่ากลัวอะไรเลยมันไม่น่ากลัวหรอกทุกคนนะคะเด็กๆเยอะแยะนะคะแล้วแถวนี้บ้านคนก็เยอะแยะด้วยนะคะไม่น่ากลัวหรอกที่มาที่นี่ก็รอบที่สี่แล้วเนาะรอบที่สี่ละนะคะแต่ว่าอัดคลิปให้ลงได้ดูนี่ก็จะเป็นรอบที่สาม รอบที่สามนะคะ อ่ะโอเคค่ะทุกคนวัดโคกพญา มีเวลาก็วัดมาวัดหน้าพระเมรุก็เลี้ยวมาวัดนี้บ้างนะคะอย่างที่บอกนะคะอย่าปล่อยให้โบราณสถานเขาเหงา นะคะให้มันอยู่กับเราไปนานๆนะคะ มันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มันมีเรื่องราวหรือมีสตอรี่ต่างๆที่จะ ให้เราได้พูดได้คุยกันนะคะประมาณนี้ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยอะ วัดเนี้ยนะคะทุกคนมันต้องถ่ายเอาลงไปถ่ายมุมข้างล่างทางนู้นแล้วก็สาดขึ้นมาให้เห็นในส่วนของเจดีย์กับเดกกี้ทำให้ดู <laughs> หลายคนนี้ในใจว่ากูยังไม่ได้ถ่ายรูปสักรูปเลยกี้มึงท้าถ่ายรูปเนี่ยจริงๆมุมเนี้ยมุมเนี้ยต้องถ่ายไกลหน่อยเห็นไหมคะมุมเนี้ยต้องถ่ายไกลหน่อยเห็นไหมคะแล้วคุณก็จะเห็นในส่วนของเจดีย์กับวิหาร แล้วก็ถ้าลงไปถ่ายข้างล่างมันก็จะได้อีกมุมหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวถ่ายให้ดู อันนี้ก็จะได้อีกมุมหนึ่งเห็นปะ อ่า ลงข้างล่างก็ได้อีกมุมหนึ่งค่ะทุกคน คือวัดบางวัดเนี่ยบางทีมันต้องถ่ายมุมไกลจริงๆนะ เหมือนวัดเจ้าป่าบอะ คือวัดเจ้าป่าเป็นวัดที่กี้ชอบมากเลยแล้วกี้ก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นวัดที่ ยิ่งถ่ายมุมไกลยิ่งสวยอะคือมันจะต้องเก็บมุมให้ได้อะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะทุกคนกี้ว่าโคกพญาเนี่ยนะจุดที่ถ่ายรูปที่สวยที่สุดคือประตูทางเข้าทางด้านทิศเหนือของวัดคือประตูแรกก็คือจุดนี้ เป็นไงจ้าหนูหนู เห็นไหมเด็กเด็กน้อยเยอะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นวัดนี้ไม่น่ากลัวนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่จะเห็นในส่วนของเจดีย์ ของวัดโคกพญาเห็นไหมคะ แล้วก็เห็นในส่วนของวิหารของวัดโคกพญาเห็นไหมเก็บมุมดีๆอะค่ะจะได้ภาพที่สวย เห็นไหมเนี่ยค่ะเห็นปะ เนี่ย คือบางวัดเนี่ยบางทีถ้าเราเก็บมุมแคบไปอ่ะเราก็จะเห็น <laughs> มาเนี่ยโดนเด็กน้อยแกล้ง <laughs> ตัวแสบตัวแสบ <laughs> ตัวแสบ เดี๋ยวกันลูกเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันตัวแสบเด็กน้อยเด็กน้อย อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งเข้ากล้องอ่ะ คืออย่างงี้คือมุมเนี้ยมันต้องได้ถ่ายแบบนี้นะคะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคนชีวิตจริงก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอย่างที่บอกว่าถ่ายแบบเรียลิตี้เนี่ยมันก็จะได้เห็นอะไรแบบนี้แหละนะคะมันก็เป็นความสนุกสนานในเวลาที่มาเที่ยวในส่วนของโบราณสถานของอยุธยานะคะอย่างที่กี้บอกไปว่า โบราณสถานกับบ้านคนที่อยู่รายล้อมเนี่ยนะคะทุกคนคือถ้าทุกคนช่วยกันดูแลเนี่ยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้ามันอยู่แบบโดดๆเดี่ยวๆของมันอ่ะบางทีมันจะไม่มีคนคอยดูคอยมองอ่ะแต่เนี่ยคือแบบถ้ามีบ้านคนรอบๆอย่างเงี้ยหนึ่งมันก็จะลดความน่ากลัวในความน่ากลัวของหลายๆคนไปและอีกอย่างหนึ่งที่ก็มองว่าทุกคนที่เขาอยู่ในพื้นที่อ่ะเขาก็ยินดีที่จะดูแลโบราณสถานที่สวยงามของอยุธยาของเราอยู่แล้วจริงไหมคะอ่าอ่าโอเคค่ะทุกคนในส่วนของวัดโคกพญาวันนี้นะคะ ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในภารกิจตามหา <laughs> ในภารกิจ โอ้ เนี่ยมันจะมันจะทำให้น่ากลัวได้ไหมล่ะเนี่ยวัดเนี้ยดูดิมีเด็กน้อยอย่างเงี้ย เดี๋ยวพี่จะพูดนะ ก็ในส่วนของเอ่อภารกิจตามหาเส้นทางแม่น้ำลพบุรีนะคะแล้วก็เส้นทางไปนมัสการรอยพุทธบาทนะคะของพระมหากษัตริย์สมัยกรุงศรีอยุธยา เดี๋ยวเราจะไปตามรอยกันต่อสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามค่ะทุกคนแล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีแล้วสวัสดีแล้ว สวัสดี